ห้าบาท
โอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคู่ทุกคนครับ กับเสาร์วันที่
ครับ
สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมา ชมควายด้วยครับมื้อนี้ได้ควายมาบักหลายด้วยครับนี่นายห้อยแบงค์เพิ่นได้ควายพ่อพันธุ์มาด้วยครับสวัสดีครับนายห้อยแบงค์
ครับ
สวัสดีครับควายดอนนะครับ สูงร้อยเท่าไรก่อนนี้นายห้อยคือสูงกัน
ร้อยสี่ เจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อควายพ่อพันธุ์นะครับผู้ใดอยากได้ควายพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงนะครับนี่ครับ ควายดอนนะครับงามๆนะครับนี่นี่ครับ หุ่นดีนะครับเด้อ เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ครับจูงย่างไปพุ่นกันนะครับ จูงย่างไปครับ ครับ ควายพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้ออย่าให้มันอ้วนหลายนะครับอ้วนมันขึ้นยากครับนี่รุ่นนี้เลยครับนี่เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
แสนห้าครับ
เปิดไว้ในราคาแสนห้าหมื่นนะครับราคานี้ต่อรองได้บ่ครับ
ได้ครับ
ได้อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งแน่ครับดึงควายกองจองกองจอง <laughs> หน่อยๆนี่ครับ สิโชว์ติบันนี่
แม่น
โชว์ทับติ นี่เด้อครับพี่น้องผู้ใดสนใจ จัง คอยติดต่อในห้อยแบ่งมาเด้อครับเบอร์ใดครับในห้อย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสองครับ
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสองห้าครับ
หนึ่งสามสองห้าเด้อครับนี่ครับโชว์เลยครับนี่ นี่ครับ ซึ่งย่างเดียวนะครับ เอาครับจบลงไปครับควายผูครับควายแม่ครับบ้านนี้หวัดดีครับนายห้อยออก
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ คือได้ควายงามแท้
เริ่มครับ
งามบ่
เริ่มครับ
ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวเบี้ยครับ
ตัวแม่ดิป้าดว่าคือได้ควายงามควายงามนะครับของนายห้อยออกครับ เสียออกบ่
แม่ครับ
เสียออกนะครับจูงไปพุ่นกันนะครับพุ่น จูงไปอีกครับเออป้าคือเข้าแดงงามแท้ เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
จันพาครับ
เฮ้
จันพาครับ
เอาแสนหาแล้วพี่น้อง เปิดไว้ในราคาหาหมื่นหานะครับ นี่ครับราคาหาหมื่นหานะครับน้องเขาบอกว่าชัดปันใดนะครับนี่พี่น้องท่านใด กำลังมองหาควายนะครับควายแม่สาวพร้อมสิผสมนะครับไปเลี้ยงนะครับนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สามพาครับ
หาหมื่นหา
หาหมื่นหาครับ
หาหมื่นหานะครับราคานี่ต่อรองได้นะครับเด้อ ท่ายดีนะครับนี่โตดีท่ายดีสูงเท่าไหร่นั่นนี่ครับ
ร้อยสี่สิบเก้าครับ
เออสองร้อยยี่สิบเก้านะครับเด้อ นี่ครับ มีเบอร์โทรป่ะครับนายห้อย
ว่ามีมีครับ
ต้องติดต่อผู้ใดครับ
ต้อยแม็กครับ
ติดต่อแม็กเลยนะครับเด้อช่อง MK ชาแนลครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับเอาเอาเขาไว้ครับนายห้อย อืมครับ เอาไปผูกไว้ครับเอามาแบ่งอีกตัวหนึงครับคุณ นี่ครับควายมีควายแม่แยกลูกมาอีกนะครับคุณหลายตัวอยู่เด้อพี่น้องที่มาเสนอให้พี่น้อง เก้าพัน นี่ครับนายฮ้อยแบงกำลังเสียออกมาครับควายตัวนี้ เปิดว่าพอหาหมื่นนะครับนี่ เปิดสี่เก้านะครับนี่ ควายแม่แยกลูกนะครับได้ลูกมาแล้วสามตัวนะครับจูงออกไปพูดกันนะครับ สูงร้อยสามสิบกว่านะครับนี่ แม่ใหญ่แม่อ่างดีนะครับผู้ใดอยากได้ ควายนะครับไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยากได้ ตัวที่มันผสมได้ลูกไว้นะครับตัวนี้เลยครับนี่ โมเมนต์ควายหมันเด้อพี่น้องเด้อ ควายแม่แยกลูกนะครับเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับนี่ นี่ครับเปิดถึกๆเลยครับราคาเนื้อได้อพี่น้องเด้อ จูงให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะละย่างดีบ่ ย่างดีบ่ เอาครับพี่น้องท่านใดสนใจจังติดต่อมาด้วยครับเด้อศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่ สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับ นี่ครับจบลงไปครับ เอาแม่ลูก แม่ลูกก็มีนะครับนี่ แม่ลูกก็มีนะครับใส่ร้อยยี่สิบกว่านะครับนี่ ร้อยยี่สิบกว่านะครับนี่แม่ตัวหนึ่งลูกผู้ตัวหนึ่งลูกแม่นะครับ นี่ครับแม่ใหม่ๆสดๆทุกตัวนะครับ ขายเป็นคู่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ขายเป็นคู่นะครับคู่นี้เปิดไว้แสนสองนะครับราคาต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องโทรมาต่อรองเอาครับนี่ นี่ครับลูกตัวนึงนะครับลูกแม่นะครับนี่ตัวนี้ลูกเถิกนะครับนมดีดีครับ ราคานี่ห้องไว้ซื้อๆนะครับเด้อราคาต่อรองได้ครับ โทรมาเบอร์ศูนย์หกสองเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าได้ครับควายแม่ลูกครับ ศูนย์หกสองเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้านะครับใบปอฟาร์มนะครับควาย หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับเด้อ นี่ครับควายใหม่ๆสดๆนะครับให้นมลูกดีๆนะครับ แม่พร้อมที่ผสมเลยนะครับเด้อผู้ใดอยากได้ไป ผสมเอาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับนี่นี่ครับ เปิดไว้ในราคาถึกๆราคาพีราคาน้องนะครับนี่ครับจบลงไปครับควายแม่ลูก เอาแม่สาวบันมาจับอีกไหมครับใส่หลับไปใส่เบิ้ลล่ะ นายห้อยไป ควายแม่สาวนะครับนี่ ใส่ร้อยยี่สิบกว่าคือกันนะครับนี่ สองตัวครับนี่ นี่ครับงามๆครับนี่ ตัวละสามสิบเก้าเลยครับ ควายแม่สาวครับนี่ สวยๆนะครับนี่ร้อยยี่สิบสองนะครับนี่ส่วนสูง เอาตะลับเมตรมาวัดกันนะแบง ตะลับเมตรมาวัดมึงกันนะ เอาในรถกับมี นี่ครับ สาวน้อยปีปลายได้ครับนี่ สิบสองสิบสามเดือนนะครับสาวน้อย ปีกว่าๆวัดเบิ้งกันนะวัดเบิ้งทั้งสองตัวเลย นายห้อยแวงจะวัดให้ดูนะครับ เอาชั่วๆได้ได้พี่น้อง นายห้อยพุ่มมาจับให้แน่ครับ จับไว้ให้แน่ครับสิมัดสิวัดครับ
หนึ่งไปหาไปก่อนหนึ่งไป
เอา เอาเบิ่งส่วนสูงเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยหน่อยนะครับ
ตัวอีก ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามละ
อย่าหัก
ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสาม
เจ็ด
เอา
ถึงบ่ ยี่สิบสาม
เอ็ด
ยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองนะครับเด้อ ตัวนี้ขนาดสิสูสีกันแล้วนี่หรือตัวนี้สิสูงกว่า
จับตัว
ตัวนี้จับดังเฮ็ด
กูอยากกูไม่จับ
น่าสิสูสียี่สิบสองยี่สิบสาม
เลยยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับเด้อเอา เปิดตัวละสามหมื่นเก้าพันนะครับเด้อ ตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยพี่น้อง
สูงร้อยสามห้า
โค้งสางดีนะครับกล้วยน้อยสาวมูนี่ครับ นี่ครับ ติดต่อมาได้นะครับเด้อศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับนี่แม่แยกลูก หน้าเขาเปิดกว้างดีนะครับโค้งสร้างดีตัวเง่าตัวใหญ่ดีนะครับ เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ก็ตัวนี้ หกหมื่นห้านะครับนี่ครับให้ลูกดีดีนะครับกล้วยแม่นี่เพิ่นขายลูกไป หาหมื่นกว่านะครับ แม่ลูกแม่นะครับ นี่ครับขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยนะครับเด้อกล้วยบ่ทันได้กิน สูงร้อยสามสิบสี่สามสิบห้านะครับ นี่ครับ เอาฝากพี่น้องผู้ใด สนใจจังเขามาเบิ่งหรือติดต่อมาได้เลยครับติดต่อมาเบอร์ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่ สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าหรือ ศูนย์หกสองเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้านะครับศูนย์หกสองเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับ ติดต่อมาได้นะครับเด้อฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นายห้อยเนี่ยนะครับเด้อ นี่ครับมีแต่นายห้อยครับนี่
อันนี้เจ้าให้
สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ครับ